กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก่อนเบรกยาวนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาติวกันจุกๆนะแต่ก่อนอื่นเรามาดูตารางคะแนนอัปเดตกันก่อนนะครับตารางคะแนนนะครับก็ยังคงเป็นเชลซีนะครับผมรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้ด้วย 25 แต้มจาก 10 นัดนะครับอันดับ 2 เป็นลิเวอร์พูลมี 22 แต้มนะครับอันดับ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 20 แต้มอันดับ 4 เป็นเวสต์แฮมมี 20 แต้มอันดับ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอันดับ 6 เป็นอาร์เซนอลอันดับ 7 เป็นวูฟแฮมตันนะครับผมอันดับ 8 เป็นไบรตันอันดับ 9 ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 10 เอเวอร์ตันนะครับอันดับ 10 ที่เหลือเป็นเลสเตอร์ซิตี้เซาท์แฮมป์ตันเบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลสแอสตันวิลล่าวัตฟอร์ดลีดส์ยูไนเต็ดและ 3 อันดับสุดท้ายเป็นเบอร์ลี่นิวคาสเซิลแล้วก็นอริชซิตี้ รั้งตำแหน่งบ๊วยไว้นะครับเตะ 10 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 8 มี 2 แต้มนะครับผม 4 คู่ที่เราจะมาติวในวันนี้แบบจุกๆแบบจัดเต็มกันนะครับคู่แรกเป็นเอเวอร์ตันนะครับเปิดกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของท็อตแนมสเปอร์นะครับผมคู่ที่2ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเอลเลนโรสสเตเดียมรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะฮะคู่ที่3อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะฮะคู่สุดท้ายในวันนี้น่าสนใจครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดลอนดอนโอลิมปิกสเตเดียมรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกครับ คู่แรกเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้เตะกัน 3 ทุ่มวันอาทิตย์เวลาบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดู10 นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับ10 นัดล่าสุดเนี่ย ก็เป็นทางสเปอร์นะฮะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าเอเวอร์ตันนะครับชนะไป5นะครับสเปอร์นะครับเอเวอร์ตันชนะไปแค่1นัดเสมอ4เป็นสถิติแต่ปี 2017 ก็ถือว่าใกล้ๆนี่เองครับก็สเปอร์ก็ฟอร์มดีมาสักพักแล้วนะฮะก็ สถิติออกมาทรงนี้ก็ไม่แปลกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเอเวอร์ตันนะครับ10 นัดล่าสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยชนะ4แพ้4นะครับเสมอ2ก็ อยู่กลางๆนะครับไม่ดีไม่แย่นะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้วูฟแฮมตันไป ก่อนนั้นก็แพ้ให้วัตฟอร์ดไปนะครับก็ถือว่า3นัดล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะก็ถือว่า หนักเอาการอยู่เหมือนกันสำหรับเอเวอร์ตันนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ยชนะ5เสมอ4เสมอ1แพ้4นะครับก็ ถ้าพูดถึงแพ้ชนะใน10นัดล่าสุดเนี่ยก็ไม่ต่างจาก เอเวอร์ตันเท่าไหร่นะครับ ใน10นัดล่าสุดนะโดยนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่ง รับวินเทส อาร์เนมนะครับผม 3-2 ก่อนนั้นโดนแมนยูนะครับถล่ม 3-0 นะฮะ สำหรับเอเวอร์ตันก็ประมาณนี้นะฮะทีมเยือนเดี๋ยวเรามาดู line up นักเตะของทั้ง2ทีมกันนะครับ Line up นักเตะนะฮะเอเวอร์ตันวันนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-4-1-1 โดยให้ริชาร์ลิสันกับเดมไรเกรนะครับยืนหน้านะครับกลางน่าจะเป็นอเล็กซ์ ยูโบบี้นะครับ ฟาเบียนเดลฟนะครับอันนี้ลงมาแทนฟิลิปเป้หลังจากนัดที่แล้วแพ้วูฟแฮมตันไปนะครับมีอลันนะครับแล้วก็แอนดรอสทาวเซนนะครับผมกลาง 4 คนน่าจะเป็นประมาณนี้ หลังน่าจะมีลูกาดีนนะครับได้รับการทดสอบความฟิตและผ่านนะครับกลับมาลงเล่นได้ แล้วมีเมสันโฮเกตไมเคิลคีนเชมันโคแมนนะครับยืนเป็นแผงหลังประมาณนี้ ผู้รักษาประตูก็เป็นจอร์แดนฟิกฟอร์ดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ line up ประมาณนี้สำหรับเอเวอร์ตันนะครับทีมเยือนสเปอร์นะฮะคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-4-3 นะครับแผนสูตรสำเร็จของคอนเต้นะฮะ โดย 3 หน้าน่าจะเป็นลูคัสมูราแฮร์รี่เคนแล้วก็ซงฮึงมินนะครับกลาง 4 คาดว่าน่าจะเป็นเอเมอร์สันโรยัลนะครับโอลิเวอร์สคิปนะครับ ปีแอร์เอมิลฮอยต์แบกนะครับแล้วก็เซคิโอเรกิลอนนะครับ4คนประมาณนี้ แผงหลังคาดว่าในส่งคริสเตียนโรเมโรนะครับ ยังคงได้ลงเล่นนะครับหลังจากนัดที่แล้วโดนไล่ออกจากสนามมานะครับผมแต่ ผมละถ้วยกันนะ แล้วก็อีกคนเป็นเอริกไดเออร์แล้วก็เบนเดวิสนะครับผม3คนหลังประมาณนี้ ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นอูโกโยริสเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ทางเอเวอร์ตันนะครับ ราฟาบานิเตสเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะครับว่านัดนี้จะไม่มีเยรี่มิน่านะครับอับดุลไลดูกูเร่นะครับโดมินิกคาเวิร์ด เลวินนะครับแล้วก็อันเดรโกเมส เอเวอร์ตันเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะมา4นัดตามสถิติที่ผมดูให้ดูเมื่อกี้แล้วก็3นัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้3นัดติดเลยนะครับผม ทำให้ pressure นัดนี้น่าจะเกิดที่ฝั่งเอเวอร์ตันมากกว่าทางฝั่งสเปอร์นะครับผม ทางฝั่งสเปอร์เองเนี่ย ไม่มีไบรอันจิล ไบรอัน เชสซิยองนะครับในนัดนี้คอนเต้ใช้แผนเดิมนะก็คือ 3-4-3 นะในชุดและก็ผู้เล่นชุดเดิมก็เป็นชุดที่ชนะวินเทสอาร์เนมนะครับในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก 3-2 นะครับผมในนัดนี้ผมคาดว่าสเปอร์น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ที่โกดิสันพาร์คนะ ภายใต้การคุมทีมมันดุดันของคอนเต้นะครับผมสกอร์ให้เดาก็น่าจะสัก 2-0 แหละนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคู่ของสเปอร์กับเอเวอร์ตันได้เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครับลีดยูไนเต็ดเปิดยูแลนโรสสเตเดียมรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เตะกัน3 ทุ่มวันอาทิตย์เวลาเดียวกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดที่ ลีดยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์นะครับผม ก็เป็นทางเลสเตอร์นะครับเก็บชัยชนะได้ไปเหนือกว่านัดหนึ่งชนะ4แพ้3เสมอ3ก็ถือว่าสถิติก็ไม่ได้ห่างไม่ได้หนีกันใกล้ๆกันนะครับผมคู่คี่สูสีกันดีนะครับเดี๋ยวเรามาดู สถิติ10นัดของทางเจ้าบ้านนะฮะลีดยูไนเต็ด10นัดของลีดแพ้ไป4ครับชนะไปแค่2เสมอ4ก็ถือว่าค่อนข้าง ย่ำแย่อยู่นะครับผมโดยนัดล่าสุด ชนะนะครับนอริชซิตี้นะครับแต่ก่อนนั้นน่ะโดนอาร์เซนอลถล่มไป 2-0 นะสำหรับลีดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดู 10 นัดล่าสุดของทีมเยือนนะครับเลสเตอร์ซิตี้10 นัดล่าสุดของเลสเตอร์เนี่ยดูดีกว่านะครับชนะ 4 แพ้ 2 เสมอ 4 นะครับนัดล่าสุดเสมอสปาร์ตักมอสโกนะครับ 1-1 ก่อนนั้นโดนอาร์เซนอลถล่มไป 2-0 นะครับ ก็ ทรงก็ค่อนข้างลำบากพอสมควร สำหรับ <coughs> เลสเตอร์นะแต่ถ้าเทียบกับทางลีดส์เนี่ยฟอร์มดูดีกว่านะครับผมสำหรับ line up ของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับลีดยูไนเต็ดคาดว่าน่าจะมาในแผน 3-5-1-1 นะฮะโดยให้แจ็คแฮร์ริสันและโรดิโกโมเรเน่นะครับยืนหน้านะ 5 กลางคาดว่าน่าจะเป็นแดเนียลเจมส์นะครับสจวตดัลลัสเควินฟิลิปส์มาติอุสกลิสแล้วก็ราฟินยานะครับยืนกลาง 5 คน หลังคาดว่าน่าจะเป็นเลียมคูเปอร์นะครับปาสคาลสตรานะครับผมแล้วก็ดิเอโกยอนเต้ยืนหลัง 3 คนนะครับผม ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นอลัน เมสออริเยนะครับยืนเฝ้าตาข่ายไว้สำหรับลีดยูไนเต็ด line up ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเลสเตอร์นะครับมาแล้วครับ เจมี่วาร์ดี้นะครับยืนหน้าคู่กับ เคเลซี่ยานาโซนะครับผมวาร์ดี้ได้กลับมาเล่นแล้วนะเนื่องจากนัดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับผม แล้วก็จะมีเจมส์เมดิสันรองทั้งสองคนนี้ไว้อีกหนึ่งคนนะครับกลาง 4 นะครับ ก็จะมีริคาโดเปเรรานะครับวิลเฟรดเอนดิดี้กลับมาแล้วจากอาการบาดเจ็บในช่วงกลางสัปดาห์นะครับผมแล้วก็มียูริติลมองซิโมธีคัสซันเย่นะครับยืนเป็นกลางไว้ 4 คนประมาณนี้ หลัง 3คาดว่าน่าจะมีดานิเอลมัตตี้นะครับจอห์นนี่อีแวนส์แล้วก็ชากล่าโชยุนซูนะครับยืนเป็นแผงหลัง ผู้รักษาประตูก็ยังใช้งานแคสเปอร์ชไมเคิลไม่ได้เปลี่ยนมือนะครับใช้มาหลายนัดแล้วนะวันนี้เลสเตอร์คาดว่าน่าจะในแผน 3-4-1-2 นะครับผม ลีดยูไนเต็ด คนเจ็บก็จะมีนัดนี้จะมีโรบินค็อกนะครับลุคไอลิงนะครับแพทริก แบมฟอร์ดเจ็บนะครับส่วนจูเนียร์ฟิปโป้ในฟิตพร้อมกลับมาแล้วแต่ว่ามาเซโลเปียลซ่าก็ไม่ได้เลือกให้เขามาลงเล่นนะครับ ทั้งที่นัดที่แล้วบุกไปชนะนอริช จูเนียร์ฟิปโป้ก็ไม่ได้เล่นนะครับสงสารแกอยู่พอสมควรนะไม่ได้เล่นเลย อุตส่าห์ฟิตกลับมานะครับทางเลสเตอร์นะครับ จะไม่มีเวสลีย์โฟฟาน่ามาร์คไบรตันเจมส์จัสตินในนั้นนี้เราจะเห็นริคาโดเปเรราได้กลับมาลงเล่นแล้วนะครับหลังจากไม่ได้เล่นมา 2 นัดติดจากอาการบาดเจ็บนะครับโดย วิโรเจอร์เนี่ยได้ให้ลุคโทมัส standby ไว้รอนะครับถ้าแกเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ นัดนี้เนี่ยคาดว่าเลสเตอร์น่าจะบุกมาเสมอนะโดยรวมสถิติของทางเลสเตอร์จะดีกว่าแต่ว่า 2 นัดล่าสุดทางเลสเตอร์ทำผลงานได้ ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ ไม่ชนะนะก็โดนถล่มแพ้อีกนะครับ ผลงานในนัดนี้ผมว่าน่าจะออกมาประมาณนี้สำหรับคู่ของลีดกับเลสเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปนะครับเป็นอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดคู่นี้ก็เตะ3ทุ่มวันอาทิตย์เวลาเดียวกัน3ทุ่มเตะ3คู่เลยนะฮะ ทั้งเอเวอร์ตันเจอกับสเปอร์ทั้งลีดเจอกับเลสเตอร์แล้วก็ ล่าสุดก็เป็นอาร์เซนอลเจอกับวัตฟอร์ดนะครับก็เลือกดูตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันก็เป็นทาง อาร์เซนอลนะครับก็ตามนั้นอยู่แล้วนะเก็บชัยชนะ ไปได้เหนือกว่าวัตฟอร์ด6นัดแพ้ไป3เสมอ1นะครับโดย อาร์เซนอลนะเก็บชัยชนะได้ไป ใน5นัดล่าสุดเนี่ยเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ1ก็ถือว่า มีภาษีดีกว่าอยู่หน่อยหนึ่งสำหรับอาร์เซนอลนะครับ10นัดล่าสุดของอาร์เซนอลเนี่ย ชนะ7เสมอ2แพ้1ก็ถือว่าดูดีมากๆสำหรับอาร์เซนอลใน10นัดล่าสุดนะครับโดย นัด2นัดล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปถล่มเลสเตอร์ 2-0 ก่อนนั้น ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดในบ้านอีก 2-0 ก็ถือว่า ฟอร์มดีขาขึ้นเลยสำหรับอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตฟอร์ด10นัดล่าสุดของวัตฟอร์ดแพ้ไป6ครับถือว่าย่ำแย่โดยนัด ล่าสุดโดนเซาท์แฮมป์ตันถล่มคาบ้าน 1-0 นะครับ แม้ว่าก่อนนั้นจะบุกไปถล่มเอเวอร์ตัน 5-2 นะครับแต่ว่าก่อนนั้นโดนลิเวอร์พูลเล่นไป 5 นัดเหมือนกันนะก็ย่ำแย่เอาการอยู่เหมือนกันสำหรับวัตฟอร์ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้ง 2 ทีมนะวันนี้ อาร์เซนอลมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยให้โอเบมยองนะฮะยืนหน้าเป้าแล้วก็ข้างหลังก็มีเอมิลสมิธโรอเล็กซองเดลลากาเซตแล้วก็บุกโยซาก้านะครับยืนรองไว้ให้กลางข้างน่าจะเป็นซัมบี้ลากงก้านะครับแล้วก็โทมัสปาเตนะครับยืนกลางหลังน่าจะเป็นนูโน่ตาวาเรสนะครับแบ็กดาวรุ่งจากเบนฟิก้านะครับแล้วก็กาเบรียลมากาเยสเบนไวท์แล้วก็ทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะครับยืนเป็นแผงหลังไว้ให้ผู้รักษาประตูยังคงใช้งานแอรอนเรมสเดลเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนของอาร์เซนอลน่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ดมาในแผน 4-4-1 เอ๊ะเดี๋ยวนี้เขาใช้แผน 4-4-1 กันเยอะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู 4-4-1 ของวัตฟอร์ดนะครับ ก็เป็นโจชัวคิงยืนหน้าเป้ารองลงมาเป็นทอมเคลเวอรี่นะครับ สี่กลางคาดว่าน่าจะส่งอิสไมลาซานะครับยูรัชคุก้ากับมุซ่าซิโซโก้แล้วก็เอมานูเอลเดนิสนะกลับมาแล้วหลังจากติดโทษแบนนะครับผมหลัง4คาดว่าน่าจะเป็นเจอร์มี่เอ็นกาเกียครับวิลเลียมทรูสเอกองนะครับเครกคาร์ดแล้วก็อดัมมาซิน่าสี่หลังน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นเบนฟอสเตอร์ยืนเฝ้าตาข่ายไว้ line up 4-4-1 ของวัตฟอร์ดได้เป็นประมาณนี้นะครับ ทางอาร์เซนอลนะครับ ทางกรานิตชาก้าเนี่ยยังคงเจ็บอยู่ไม่ได้ลงเล่นนะครับส่วน คีรันเชนี่กลับมาจากการบาดเจ็บแล้วพร้อมที่จะ สลับสับเปลี่ยนกับนูโน ตาวาเรสได้นะครับผม จริงๆแล้วอาร์เซนอลนี่มีตัวเลือกเยอะนะครับทั้งมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับและนิโคลัสเปเป้นะครับแต่ว่าเนื่องจากทีมชุดล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกไปถล่มเลสเตอร์ 2-0 มานะครับอาร์เตต้าก็คิดว่า ก็คงจะไม่น่าจะเปลี่ยน line up ไปทำไมก็ในเมื่อมันดีอยู่แล้วประมาณนี้นะครับทางวัตฟอร์ดนะครับผมคริสติยองคาบาเซเล่นะครับเคนเซม่า ฮอตโวบา เจ็บนะไม่ได้ลงเล่นนะครับส่วน ปีเตอร์เอเตโบนะครับเจ็บมาตั้งแต่เดือนกันยานั้นตอนนั้นน่ะได้ข่าวว่าน่าจะได้พักยาวไป 4-5 เดือนนะ จากแกกล้ามเนื้อฉีกนะครับผมก็น่าสงสารอยู่ไม่ได้เล่นตั้ง 4-5 เดือนนะทางฟรานเชสโกเชรันต้าเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วหลังจากฟื้นตัวจากการบาดเจ็บนะครับผมก็พร้อมจะสลับสับเปลี่ยนได้ ในนัดนี้เนี่ยคาดว่าอาร์เซนอลน่าจะคง เก็บชัยชนะสวยๆในบ้านได้นะครับเนื่องจาก ตามสถิติแล้วเนี่ยแกไม่แพ้ใครเลยมา9นัดติดแล้วนะฮะและใน9นัดติดที่ไม่แพ้เนี่ยมี7นัดที่สามารถเก็บชัยชนะใน ไปไว้ได้นะครับและอาร์เซนอลวัตฟอร์ดเนี่ย ยังชนะไป6นัดล่าสุดจาก10นัดก็ชนะวัตฟอร์ดไปอีกนะครับผม น่าจะชนะสวยๆแหละนัดเนี้ยส่วนสกอร์ก็2-0 1-0 ประมาณนี้ก็เบาๆนะครับ มาดูคู่สุดท้ายคู่ที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้นะครับเป็น เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคุณขอนะครับเปิดลอนดอนโอลิมปิกสเตเดียมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผมคู่นี้น่าสนใจก็เป็นทีมหัวตารางทั้งคู่มันเจอกันนะครับคู่นี้เตะ 5 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์แหวกทุกคนได้ดูแน่ๆนะคู่นี้นะครับผม10 นัดล่าสุด ที่ทั้งสองทีมเจอกันก็แน่นอนเลยนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับ ไม่แพ้เลยนะให้เวสต์แฮม0นะฮะชนะ8เสมอ2อันนี้เป็นสถิติตั้งแต่ปี 2016 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะ ดูดีนะครับเวสต์แฮมฤดูกาลนี้ดูดีชนะ7เสมอ2แพ้ไปแค่1นะเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลนั้นฤดูกาลนี้ไม่แพ้แพ้ไปแค่นัดเดียวนะฮะ10 นัดล่าสุดนะครับผม ก่อนนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอราซิ่งเกงนะครับก่อนนั้นบุกไปถล่มแอสตันวิลล่า 4-1 ถือว่าสถิติโอเคมากๆสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูลิเวอร์พูลนะครับก็สวยสดงดงามเสมอสำหรับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้นะครับแพ้0นะครับชนะ7เสมอ3นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตมาดริดนะครับก็ อัดแอตมาดริดยับในบ้านไว้ 2-0 นะครับสถิติ ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ เยี่ยมมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู line up ของลิเวอร์พูลกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนัดนี้นะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจ้าบ้านนัดนี้คาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับโดยให้มิคาอิลโตนิโอยืนเป็นหน้าเป้ารองลงมาจะเป็นปาโบฟอนนาวนะครับซาอิดเบนรามาและก็เจอร์ดโบเวนนะครับยืนรองไว้กลางคาดว่าน่าจะมีดิเคนไรส์โทมัสซูเชกนะครับผม หลัง4ครับว่าน่าจะเป็นเอรอน เครสเวล แองเจโล ออกบอนนาแล้วก็เคิร์สซูมานะครับยืนเป็นแนวหลังแล้วก็ ผู้รักษาประตูยังคงใช้งาน ลูคัส ฟาเบียนสกี้นะครับนัดนี้มีเบนจอห์นสันอีกคนหนึ่งนะข้างหลังนะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปลงแทนวลาดิเมียร์ คูฟาลนะครับ ที่แกลงเล่นในนัดที่แล้วก็สลับกันเล่นบ้างนะฮะ สำหรับเวสต์แฮม line up ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูลิเวอร์พูลนะใช้แผน 4-3-3 นะครับผม 3หน้าครับว่าน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับดิเอโก้โจต้าแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับผม ลองมากลางนี่เป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับหมอปลาฟาบินโยกลับมาแล้วจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับผมกลางเขาว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แผงหลังมีเทรนต์อาโนนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเฟอร์จิลฟันไดค์แล้วก็แอนดรูว์โรเบร์ตสันนะครับผมแผงหลังน่าจะประมาณนี้และแดนกลางนี่น่าเป็นห่วงนะครับเจ็บเยอะนะโก ผู้รักษาประตูยังคงใช้งานลิซันเบเกอร์นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมให้ยืน รับหน้าที่เฝ้าตาข่ายไว้นะครับผม เวสต์แฮมนะครับ ในนั้นนี้อเล็กซ์คราวกลับมาแล้วจากการบาดเจ็บจากโควิด -19 นะครับผมพร้อมเปลี่ยนนะครับอังเดรยาโมเลนโกกับนิโคล่าวลาซิกแต่ยังต้องทดสอบความฟิตนะครับหลังจากเพิ่งหายเจ็บนะครับเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้เนี่ย ถือว่าผลงานดีเลยนะครับทั้ง3มี เก็บ clean sheet นะได้3เกมนะครับติด กันเลยในถิ่นลอนดอนสเตเดียมนะครับผมและฤดูกาลนี้เขี่ยแมนซิตี้ตกรอบคาราบาวครับนะครับฤดูกาลนี้ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม ลิเวอร์พูลโอ้ก็โหดไม่แพ้กันนะครับแต่ว่านัดนี้ไม่มีนาบี้เกตา ฮาร์วีเลียตเจมส์มิลเนอร์โจโกเมสเคอร์ติสโจนและ ล่าสุดนะครับเพิ่งเสียโรเบโตเฟอร์มิโนไปนะครับจาก นัดที่แล้วที่เจอกับแอตมาดริดนะครับเป็นชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของแกนะครับโอ้แผง ตรงกลางไปหมดนะไปเป็นแถบนะครับผม ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยทุกรายการนะครับผมสถิติ สุดยอด very good มากๆนะครับและ10นัดล่าสุดเนี่ย ลิเวอร์พูลยิงทุกนัดอย่างน้อยนัดละ2ประตูทุกๆนัดถือว่าโหดมากนะฮะในนั้นที่ผมคาดว่าผลน่าจะออกมาเสมอนะครับแม้ว่าสถิติ ที่ทั้ง2ทีมเจอกันน่ะจะเป็นทางลิเวอร์พูลนะที่เก็บชัยชนะได้มากกว่าไป8นัด แต่ว่าเวสต์แฮมนัดนี้ว่าไม่ได้นะฮะ เวสต์แฮมถือว่ามาดีไม่แพ้กันเลย6นัดติดกันแล้วนะฮะ และนัดนี้ผมคาดว่า ทางเวสต์แฮมน่าจะต้านลิเวอร์พูลอยู่นะในนัดที่ผมคาดว่าน่าจะเสมอนะครับ ถ้าเอาตามสถิติเลยเนี่ย ลิเวอร์พูลยิงทุกเกม2ประตูน่าจะเสมอ 2-2 นี่เป็นประมาณนี้แต่เสมอผมว่าเสมอแน่ๆและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในวันนี้ครับผมขอให้ผู้ดูผู้ฟังทุกท่านรับชมฟุตบอลในวันนี้ จุใจเต็มอิ่มและขอให้รับชมอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ